ฝน ธนสุนทรตัดสินใจไม่รับเชื้อ เท่ห์ อุเทน หลังเคยคุยเตรียมบริจาคเชื้อให้ เอ อุไรมนัส แฟนสาวหล่อ จากกรณีที่นักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่าง ฝน ธนสุนทร นั้นเพิ่งถูกแฟนสาวหล่ออย่าง เอ อุไรมนัส ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานกลางรายการวู้ดดี้โชว์ซึ่งงานนี้ก็มี วู้ดดี้ มิลินทจินดา เป็นสักขีพยานความรักอีกทั้งยังได้แสดงความยินดีโดยการโพสต์ระบุข้อความว่าอยากขอบคุณทุกคน ที่เปิดใจให้โอกาสและพื้นที่ทำให้คู่รักเพศเดียวกันแบบเราได้ใช้ชีวิตเหมือนกับทุกคน ขอแสดงความยินดีกับน้องสาวที่น่ารักทั้งสองคนด้วยนะครับ คุณคือตัวแทนแห่งความรักจริงๆฝน ธนสุนทรปาเอ แมนเนคู่รักอย่างเราทำได้แค่พิธีเราไม่สามารถจดทะเบียนได้มันเป็นความใฝ่ฝันของผู้หญิง ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่บทสรุปแต่มันเป็นอะไรที่ชื่นใจแม้วันนี้พ่อแม่ไม่ได้อยู่แล้ว แต่ฝนเชื่อว่าพ่อแม่เห็นแหละว่าเขาดูแลเราอย่างดี อีกทั้งงานนี้อดีตนักร้องดัง เท่ห์ อุเทน เตรียมบริจาคเชื้อให้ เอ อุไรมนัส แฟนสาวหล่อ ฝน ธนสุนทร โดยสาวฝน ธนสุนทรก็ได้กล่าวว่า ส่วนเรื่องลูกก็เคยคุยกับนักร้องท่านหนึ่ง คือพี่เท่ห์ อุเทน เขายินดีที่จะบริจาคเชื้อให้แต่ฉีดเข้าที่เอนะ เพราะฝนท้องไม่ได้ต้องทำงานให้เอท้องแทน อันนี้คือคุยกันเล่นๆนะคะ เพราะเราจดทะเบียนไม่ได้ก็คิดเหมือนกันค่ะว่าจะเขียนพินัยกรรมยกให้เขา เพราะเราก็ช่วยกันทำมาหากินเลยมองว่าเราจะเซ็นให้เขาเป็นน้องบุญธรรมเพื่อที่จะนามสกุลเดียวกัน มีหนทางนี้แค่หนทางเดียวที่พอจะทำได้ค่ะ และล่าสุดต้องบอกว่า ฝน ธนสุนทร ตัดสินใจไม่รับเชื้อ เท่ห์ อุเทน หลังเคยคุยเตรียมบริจาคเชื้อให้ เอ อุไรมนัส แฟนสาวหล่อ โดยงานนี้สาวฝน ธนสุนทรก็ได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าหลังถูกขอแต่งงาน ตนเองรู้สึกเขินมากขอบคุณแฟนคลับยอมรับและเปิดใจหลังจับมือพิสูจน์ความรักฝ่าคำครหามายาวนานเกือบ 20 ปี ยอมรับว่ายังมีกระแสด้านลบอยู่บ้างแต่ขอจดจำแค่เรื่องดีๆส่วนเรื่องการจัดงานแต่งงานนั้น ทั้งคู่คิดว่าจะจัดงานแต่งเล็กริมทะเลหากสถานการณ์ดีขึ้นและล้มเลิกแพลนจดทะเบียนเอเป็นน้องบุญธรรม แต่ต่างฝ่ายต่างทำประกันชีวิตให้กันและกันแล้วและตัดสินใจไม่มีลูกแล้วขออยู่สองคนตายายไปจนแก่ มองใช้ชีวิตบั้นปลายทำการเกษตรที่สวนของเจเน็ตเขียวที่โคราช หรือที่ของแฟนคลับที่นับถือกันเป็นพี่น้องที่จังหวัดเชียงรายนั่นเอง